ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
อ่ามาแล้วค่ะ เพลงช้างนะคะ เด็กๆร้องกันได้แล้วนะคะ คุณครูก็เอาเนื้อเพลงมาให้เด็กๆมาร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับช้างเหมือนเดิมนะคะ แต่จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาในบทที่สองนี้ก็คือมีเด็กผู้ชายนะคะ มีเด็กผู้ชายเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนี่นะคะ แล้วก็มีอ่านี่เป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคนสามคนนี้เป็นใครกันบ้างนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ที่กำลังเล่นอยู่กับช้างนะเล่นอยู่กับลูกช้างนี่ เขาชื่อว่าภูผานะคะ ภูผา ส่วนคนนี้เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ เป็นผู้ชาย อันนี้คือพ่อนะคะ พ่อของภูผา ส่วนผู้หญิงตรงนี้อ่าที่กำลังอ่าเก็บอะไรเก็บผักเก็บอะไรที่จะไปทำกับข้าวกับปลา อันนี้คือแม่นะคะ เป็นแม่ของภูผานะคะอ่าเรามาเริ่มอ่านนะคะ เลขนี้เรียกว่าเลขสองนะคะ เลขสองไทยนะคะ เด็กๆชี้มือและอ่านตาม บทที่สองภูผานะคะ คนนี้นะคะชื่อว่าภูผา ส่วนช้างตัวนี้ชื่อว่าใบบัว ส่วนตัวนี้ชื่อว่าใบโบกนะคะ ใบโบกจะมีงา เห็นไหมคะตรงนี้ งาตรงนี้ ส่วนใบบัวไม่มีงานะคะ อ่า เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ อ่านตามนะคะ มือชี้ นิ้วชี้ชี้แล้วอ่านตามนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก เดี๋ยวเรามาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าภูผานะคะ เป็นเพื่อนกับช้าง เป็นเพื่อนกับใบโบกใบบัว ส่วนคนนี้คือ พ่อ คนนี้ก็คือ แม่นะคะ ส่วนคำนี้ หา หาเด็กคนนี้กำลังก้มดูที่ใต้โต๊ะนะคะ ก้มดูใต้โต๊ะกำลังหาของอยู่นะคะ หาของของอาจจะร่วงหล่นลงใต้โต๊ะ นี่คือคำว่าหา คำนี้คือให้ นี่เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีของเอามาให้เด็กคนนี้นะคะ คือให้ ส่วนคำนี้ได้ เด็กคนนี้ก็ได้ของจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้ของเด็กได้ของนะคะ นี่คือให้ อันนี้คือได้ ส่วนอันนี้คือดีใจ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ อาจจะได้รับของที่ตัวเองชอบนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ชูมือขึ้น แล้วก็ยิ้มนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ดีใจนะคะ ดูแล ดูแลก็คือ แม่ดูแลลูกนะคะ รัก รัก แม่กำลัง แม่กับลูกกำลัง กอดกันแสดงความรักต่อกันนะคะนี่คือคำว่ารักนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา นะคะ นี่ค่ะใบโบกใบบัว แล้วก็ภูผา ทั้งสาม เป็น เพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกัน เรามาอ่านค่ะ ภูผามีพ่อ เด็กๆเอามือชี้และอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านใหม่ค่ะเริ่มใหม่เลย ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผา ดูแลใบโบก พ่อให้ภูผา ดูแลใบบัว อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผา ดูแลใบโบก พ่อให้ภูผา ดูแลใบบัว เปิดหน้าต่อไปค่ะ มือชี้นะคะและอ่านตามค่ะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อแม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ เด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อแม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ หน้าต่อไปค่ะ อ่ามือชี้เลยนะคะ และอ่านตามนะคะ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ อ่าอันนี้เป็นพยัญชนะไทยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ป หนึ่งแล้ว เราจะไม่อ่านกอไก่ จอจาน ดอชฎา นะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็น อ่าอ่านตามเลยค่ะ ก จอ ดอ ตอ ดอ ตอ บ ป อ ขอ ผอ สอ หอ งอ พอ พอ มอ รอ ลอ ต่อไปค่ะ อ่านเลขไทย เลขไทยนะคะ คือตัวนี้ ตัวเลขไทยนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวช้างนะคะ ตัวช้างนี้จะเป็นจำนวนนะคะจำนวนนับที่นับได้นะคะ ส่วนข้างหลังอันนี้เป็นตัวเป็นคำอ่านนะคะ เป็นตัวหนังสือเป็นคำอ่านนะคะ เป็นคำอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านนักเรียนดูช้างจำนวนหนึ่งตัว ก็เขียนเลขหนึ่ง ช้างสองตัวก็เลขสอง ช้างสามตัวก็เลขสาม ช้างสี่ตัวก็เลขสี่ ช้างห้าตัวก็เลขห้านะคะ นี่คือจำนวนนะคะ ต่อไปอ่านค่ะ หนึ่ง อ่านว่า หนึ่ง สะกดนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง ช้างสองตัว ก็คือเลขสอง เด็กๆอ่านตามเลยค่ะสอง อ่านว่า สอง สะกดค่ะสอองอสอง ต่อไปช้างสามตัวก็เลข สาม อ่านว่า สาม สออามอสาม ช้างสี่ตัวก็เลข สี่ อ่านว่า สี่ สออีสีไม้เอกสี่ ช้างห้าตัวก็คือเลข ห้า อ่านเลยค่ะห้า อ่านว่า ห้า หออาหา ไม้โท ห้า อ่าต่อไปหน้าต่อไปค่ะ อ่านแจกลูก เด็กๆชี้นะคะจะ ชี้ไปตามลูกศรชี้นะคะ สระอีสระอีจะอยู่ข้างบนนะคะ อ่าอ่านเลยค่ะ กออีกี จออีจีดออี ดี ตออีตี บออี บี ปอ อี ปี อ อี อี นะคะ ต่อไปเรามาดูสระต่อไป อันนี้คือสระอู สระอูเราจะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะนะคะจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะ ชี้ไปที่กอไก่นะคะ กออีกออู กู จออู จู ดออู ดู ตออู ตู บออู บู ปออู ปู ออู อู ค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านสะกดคำ อันนี้อ่านว่าคำ อันนี้คือพยัญชนะ สระ สะกดว่า แล้วก็อ่านว่านะคะ อ่า อ่านคำก่อน ดี ดอเด็ก สระอี ดออีดี รี รอเรือสระอี รออีรี ปู ปอปลาสระอู ปออูปู ภู พอสำเภาสระอู พออูภู พา พอพานสระอา พออาพา ลา ลอลิงสระอา ลออาลา ผา พอพึ่งสระอา ผออาผา ต่อไปค่ะ ฝึกอ่าน ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ นะคะ อ่า ต่อไปเปิดหน้าต่อไปค่ะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผา ดูแล ใบโบก อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ภูผา ดูแล ใบโบก ภูผา ดูแล ใบบัว ภูผา มีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก เรามาอ่านเนื้อร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภูผา ดูแล ใบโบก ภูผา ดูแล ใบบัว ภูผา มีเพื่อน ข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก อ่า คุณครูจะมีเพลงนะคะ
ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก เก่งมากค่ะเด็กๆร้องตามด้วยนะคะ ฝึกร้องด้วย ภูผาดูแลใบโบก ภูผา
ภูผา
ดูแล
ดูแล
ใบ
ใบบัว
บัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบ
อ่า เด็กๆไปฝึก ร้องมานะคะ ร้องให้เก่ง ร้องให้คล่อง แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ อ่านบทที่สอง ให้คล่อง และทบทวนบทที่หนึ่งด้วยนะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็เอามาฝึกนะคะ อ่านบ่อยๆนะคะ อ่านบ่อยๆ อ่านมากๆนะคะ ก็จะเก่งมากนะคะ เก่งมากๆด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเด็กๆก็จะเขียนได้นะคะ ถ้าเด็กๆอ่านคล่องแล้ว ต่อไปก็จะเขียน เขียนคล่องด้วยนะคะ สำหรับบทที่สองนี้นะคะ คุณครูก็ มีบท ร้องเล่นให้เด็กๆได้ไปหัดร้องนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ